Hello everyone, my name is Sue. I am from Malaysia. So I am an intuitive medium healer where I am attuned to your energy and I can see and perceive things that are not available to most of the human beings. But that does not mean...
สวัสดี
I'm sorry,
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อซูนะคะ ฉันเป็นนักบำบัดค่ะที่โดยใช้ญาณหยั่งรู้ในการเยียวยาและบำบัดนะคะ นั่นหมายความว่าฉันสามารถเห็นบางอย่างบางสิ่งที่หลายคนมองไม่เห็นค่ะ
So as a child, I was already very sensitive and I could perceive many things that most people around me cannot perceive.
ฉันมีความสัมผัสที่ไวมากตั้งแต่เล็กๆเลย แล้วก็หลายๆคนก็ไม่สามารถเห็นสิ่งต่างๆที่ฉันเห็นได้ค่ะ
So after COVID-19, where everyone was stuck at home, where the whole world just shut down, I got the inspiration to start reaching out to people online, people from across the continents, from Canada, from America, from Europe. And I started my tribe online, and I would like to bring that to you in Thailand.
ก็ในช่วงโควิดค่ะที่หลายคนออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะ ฉันเองก็เริ่มติดต่อหาเพื่อนทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ทวีปอเมริกาเอเชียหรือยุโรปนะคะ แล้วก็ใช้ทักษะนี้ในการแบ่งปันให้กับพวกเขาค่ะ แล้วตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้วค่ะ ในการที่จะแบ่งปันความสามารถพิเศษนี้ของฉันนะคะ กับเพื่อนๆชาวไทย
One thing that is sure is that energy is not limited to this physical body.
สิ่งหนึ่งที่แน่นอนที่สุดเลยค่ะ พลังงานไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในร่างเราเท่านั้น
Energy does not lie.
พลังงานไม่โกหก
So despite the distance
แม้ว่ามันมีระยะห่างกันค่ะ
or whatever medium we are on, online or offline,
ไม่ว่าเราใช้สื่อกลางอะไร ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์หรือเจอตัวกันจริงๆ
energy is still energy. It is very potent and strong.
พลังงานก็คือพลังงานแล้วก็ยังเข้มข้นมากๆค่ะ
So what I am bringing to you is all the ways that I myself am practicing and hundreds of my students are practicing. It is tested, proven, and very simple.
สิ่งที่ฉันจะมาแบ่งปันกับคุณนะคะ เป็นสิ่งที่ฉันใช้ลูกศิษย์ของฉันที่เป็นร้อยคนใช้ค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ได้รับการทดลองแล้วก็พิสูจน์แล้วว่ามัน work
So for the first time ever, I am partnering with Tou to hold the first ever group online session for 1 hour.
และนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เราจะจัดสิ่งนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นเรียกว่าเป็นการบำบัดผ่านทางออนไลน์ใช้เวลา 1 ชั่วโมงค่ะ และฉันก็partner ร่วมกับโตค่ะ
So what you can expect from that 1 hour are tried and tested and proven methods, skills, tips, and practices that you yourself can do at home.
และนี่จะเป็นสิ่งที่คุณสามารถมารับประสบการณ์ได้นะคะ สิ่งที่ได้รับการทดสอบแล้วก็พิสูจน์แล้วว่ามัน work นะคะ คุณก็จะได้เรียนรู้เคล็ดลับต่างๆ ได้เรียนรู้เทคนิค และเอาไปใช้กับชีวิตคุณเองได้
So who is this for? These are for people who would like to find more inside, get more peace, feel more clarity, feel calmer, de-stress. And there is more in life for you if you can just go within deeper and deeper.
คลาสนี้ค่ะสำหรับคนนะคะที่ต้องการขจัดความเครียดออกไปค่ะ และคนในการที่จะลงลึกเข้าไปข้างในค่ะ ให้คุณได้ใช้ intuition ของคุณเองนะคะ connect กับตัวเองข้างในค่ะ
It is all about practice, because the more you practice, the more it's natural for you. And the more it's natural for you, it becomes a part of you and you are peaceful.
แล้วสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ มันคือการฝึกฝนค่ะ ยิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไหร่ มันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณ และคุณก็สามารถเอาสิ่งนี้มาใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ
So the whole premise is that peace is found inside, not outside.
สิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ก็คือความสงบมันมาจากข้างใน ไม่ใช่ไปหามาจากข้างนอก
So healing also starts inside, not from outside.
การบำบัดเยียวยาก็เริ่มจากข้างในเช่นเดียวกัน ไม่ใช่จากภายนอก
So this is for those of you who feel the life around you is too much.
คลาสนี้ค่ะยังเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิตรอบตัวของคุณมันเยอะเกินไป
That the stress around you is too much.
ความเครียดรอบตัวมันเยอะมากๆ
So you may feel that there is so many things that's happening in your life outside of you that is out of your control.
คุณอาจจะพบว่ามีหลายอย่างหลายสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้
But you see, no matter what is happening outside, the most important is still the inside.
ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะ ที่มันเกิดขึ้นข้างนอกที่มันมีความวุ่นวาย สิ่งสำคัญคือมันคือการที่เรากลับมาข้างในของตัวเราเอง
So one thing is for sure, this is not religious at all. You can be a Buddhist.
สิ่งหนึ่งท
Okay,
ี่สำคัญมากๆนะคะ สิ่งนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับศาสนา
you can be a Buddhist, you can be a Christian, you can be a Hindu, you can have no religion at all. As long as you are a human being who can breathe, you can be here.
เพราะนั้นค่ะคลาสนี้นะคะไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาใดก็ตามค่ะ คุณเข้าร่วมได้ตราบใดที่คุณเป็นมนุษย์คุณหายใจอยู่ค่ะ คลาสนี้เหมาะสำหรับคุณ
What I can do, you can do too.
สิ่งที่ฉันสามารถทำได้ คุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
And I wish everyone can find the peace within.
และฉันหวังว่าทุกคนจะสามารถพบความสงบจากภายใน
So thank you so much, everyone. So ขอบคุณค่ะ <laughs>